ช่วงที่ฝึกซ้อมยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ออกไปวิ่งข้างนอกก็ไม่ค่อยได้นะครับ ฝนก็ตกนะฮะนี่จะได้ยินเสียงฝนนิดหน่อยนะครับในคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มานั่งคุยกันเรื่องร่างกายของนักวิ่งมาราธอนนะครับหกอย่างที่จะต้องมีนะฮะมีอะไรบ้างครับ ไปฟังกันเลย เล่มนี้เลยนะครับผม ตัว Advanced Marathoning นะฮะตัวนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งฝึกวิ่งมาราธอนนะซึ่งผมเองเป็นคนที่ อยากจะเป็นนักวิ่งมาราธอนที่ที่ดี หนังสือในหลายๆเล่มในโค้ชหลายๆท่าน หรือว่าใน Facebook ใน Google หรือว่าโค้ชคนไทยนะฮะหรือคนที่เรารู้จักคนที่เก่งๆนักวิ่งเก่งพูดคุยกันเนี่ย มันมีแนวทางการฝึกซ้อมที่แตกต่างกันนะครับคือไม่เหมือนกันนะแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละโค้ชเนี่ย ก็จะมีความคิดมีวิธีการฝึกซ้อมมีวิธีการเตรียมร่างกายเตรียมการแข่งขันอะไรต่างๆที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องศึกษาแบบภาพรวมๆผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็จะอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับในวันนี้นะซึ่งหนังสือ Advanced Marathoning นะฮะเป็นหนังสือที่เขียนโดยอ่านนักวิ่งมาราธอนนะครับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับที่ชื่อคุณพีทฟิตซิงเกอร์นะครับ เนี่ยเป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับเป็นผู้ชายนะส่วน อีกท่านหนึ่งก็คือสกอตต์ดักลาสเนี่ยเป็นบรรณาธิการของ Runner World นะครับเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการงานเขียนนะในนิตยสารในเว็บไซต์อะไรต่างๆของ Runner World นะครับ ซึ่งนะฮะก็ร่วมกันเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับเป็น Third Edition นะครับก็คือการแก้ไขครั้งที่สามแล้วนะฮะหน้าปกตัวนี้ได้รับคำนิยมจากคุณมอลลี่ฮัดเดิลนะครับก็คือเป็นนักวิ่งมาราธอน ที่ใส่เสื้อสีม่วงๆเนี่ยนะฮะ คือทั้งหมดเนี่ยในภาพนี้นะก็คือเป็นงาน นิวยอร์กมาราธอนปี สองพันสิบแปด นะฮะ ซึ่งคุณมอลลี่เนี่ยก็วิ่งมาข้างๆกับคนนี้เลยฮะเชเลนปนการนั่นเองนะครับก็คือนักวิ่งมาราธอนทีมชาติ สหรัฐอเมริกานะครับทีมโบแมนฮะโบแมนแท็กขับนะตอนนี้เป็นโค้ชอยู่ด้วยนะฮะอยู่ในทีมไนกี้นะครับผม ก็ได้อันดับหนึ่งของ อเมริกานะครับนักวิ่งอเมริกาในวันนั้นนะครับชาวอเมริกันนะครับคนแรกที่เข้านะครับคนที่สองก็คือมอลลี่นะครับในวันนั้นนะอันดับหนึ่งไม่ไม่ต้องสืบนะครับคนนี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับแมรี่คิทนี่นะครับ คือเป็นเจ้าแม่ของ นิวยอร์กมาราธอนอยู่แล้วนะครับคือวิ่งมาสี่สิบปีนี่คือติดหนึ่งในสามตลอดนะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับการฝึกวิ่งมาราธอนที่ในระดับเข้มข้นขึ้นนะฮะสำหรับนักวิ่งมาราธอนที่อยากจะพัฒนาเวลาแล้วก็พัฒนาร่างกายตัวเราเองเพื่อที่จะฝึกวิ่งในระยะมาราธอนให้ได้ดีนะครับย้ำนะครับว่าเป็นระยะมาราธอน สี่สิบสอง จุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะวิ่งมาราธอนให้ได้ดีหรือว่ายังไม่ได้เคยวิ่งเลยนะครับ ก็ฟังกันเอาไว้ไปเพลินๆนะครับ คือจริงๆแล้วส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าช่วงที่ผมได้พักแบบนี้มันก็เหมือนกับตารางต่างๆ มันก็คือเลิกหมดนะฮะ ผมเองก็ไม่ใช่เป็นนักวิ่งมาราธอนที่เก่งอะไรมากมายนะครับ แต่ชอบมาก ชอบวิ่งมาราธอน ชอบระยะมาราธอนนะครับ และอยากจะลงระยะมาราธอน แยกออกมาเป็นข้อๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของอ่า high proportion of slow twitch นะครับ slow twitch muscle เนี่ยก็คือกล้ามเนื้อกระตุกช้าหรือว่ากล้ามเนื้อแดงนะฮะ กล้ามเนื้อแดงแล้วก็กล้ามเนื้อขาวของนักวิ่งมาราธอนนะฮะ กล้ามเนื้อแดงคือกล้ามเนื้อกระตุกช้าเหมาะสำหรับการวิ่งมาราธอนนะครับ อันนี้ต้องอธิบายเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆ กล้ามเนื้อแดงกล้ามเนื้อกระตุกช้าเหมาะสำหรับการวิ่งมาราธอนยังไงนะครับ กล้ามเนื้อพวกนี้จะมีเส้นเลือดเยอะ แล้วมันก็เลยมีสีแดงไง แล้วก็จะมีไมโตคอนเดรียเยอะ ก็คือมีโรงงานไฟฟ้าเยอะ คือสร้างพลังงานในแบบของแอโรบิกเนี่ยได้เยอะนะครับผม นั่นคือแบบแอโรบิกคืออะไร แบบแอโรบิกก็คือการที่เซลล์เซลล์หนึ่งเนี่ยหายใจด้วยออกซิเจนนะฮะ หายใจด้วยออกซิเจน เซลล์กล้ามเนื้อหายใจด้วยออกซิเจน แล้วก็ได้เป็นพลังงานแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ ได้ดีนะฮะ อันเนี้ยก็คือกล้ามเนื้อกระตุกช้า ส่วนพวกกล้ามเนื้อกระตุกเร็ว กระตุกเร็วคือสั่งการได้เร็ว พวกเนี้ยเขาจะหายใจแบบ anaerobic แล้วทำให้เกิดกรดแลคติก ทำให้เราล้า กล้ามเนื้อแดงเนี่ยกับกล้ามเนื้อขาวเนี่ยมันจะเท่าๆกันนะครับในมนุษย์ปกตินะ เวลาเราเกิดมาเนี่ยคือเราจะมีกล้ามเนื้อแดงกล้ามเนื้อขาวนะครับ ในแบบสัดส่วนที่เฉพาะเจาะจงในแต่ละคนในแต่ละเชื้อชาติในแต่ละเผ่าพันธุ์มันจะเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ เปลี่ยนไม่ได้เลย เปลี่ยนได้ยากมากๆ ถึงเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้ยากมากๆนะฮะ ต่อไปดูในระดับประเทศหรือในระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะมีกล้ามเนื้อแดงมากกว่ากล้ามเนื้อขาวอยู่แล้วนะพวกเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนพิเศษนะส่วนเราล่ะเราเป็นคนธรรมดา ผมเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เราก็ฝึกได้ไหมล่ะ ถ้างั้นเราฝึกให้กล้ามเนื้อขาวไปเป็นกล้ามเนื้อแดงได้ไหม ได้นะฮะ ได้ กล้ามเนื้อขาวเนี่ยกล้ามเนื้อกระตุกเร็ว กลุ่มที่เรียกว่าเป็น type A นะฮะ สามารถที่จะฝึกให้มี character คล้ายๆกับตัวกล้ามเนื้อแดงได้ จากการฝึกฝนในระยะยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งข้อแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือว่าเราจะต้องมีกล้ามเนื้อแดงเยอะๆ หรือถ้าเราไม่มีเราก็จะต้องฝึกกล้ามเนื้อขาวประเภท A เนี่ยให้ทำตัวคล้ายๆกับเป็นกล้ามเนื้อแดงได้ เราก็จะมีกล้ามเนื้อที่ดีในการวิ่งระยะไกลๆนั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับที่นักวิ่งมาราธอนนะฮะจะต้องมี ในร่างกายของเราก็คือ มี lactate threshold ที่สูงนะครับสูง lactate threshold คืออะไรครับ lactate threshold ก็คือ จุดที่เป็นประตูไปสู่กรดแลคติกนะฮะกรดแลคติกก็คือเป็นกรดที่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับจากข้อหนึ่งก็คือว่าเวลาเราวิ่งไปเร็วๆหรือวิ่งไปนานๆเนี่ยการสะสมของกรดตัวนี้มันจะทำให้เราล้าล้าเวลาเราวิ่งไกลๆแล้วเราล้าใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้ว กรดแลคติกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็จะลดลง มันก็เพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะลดลงเนี่ยมันจะมีการใช้มันนั่นแหละไปอยู่ในร่างกายของเรานะครับนะเข้าใจไหมฮะคือมันไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเลยมันมันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันมีขึ้นมาเสร็จแล้วร่างกายเราก็ใช้นะครับตำแหน่งของ Lactate Threshold จะอยู่ประมาณแถวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วี โอ ทู Max สมมุติว่า วี โอ ทู Max คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเราลดมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นมนุษย์ทั่วๆไปก็คือสามารถที่จะอยู่ตรง Lactate Threshold เนี่ยไปเรื่อยๆได้นะครับการเป็นนักวิ่งมาราธอนที่ดีนะครับเป็นนักวิ่งมาราธอนที่ดี จะต้องวิ่งต่ำกว่า Lactate Threshold นะครับอืมนักวิ่งมาราธอนทุกๆคนแหละแม้แต่ในระดับโลกก็ตามนะครับแล้วทำไมระดับโลกเขาถึงวิ่งวิ่งเร็วจังเขาวิ่งเร็วได้ยังไงนะใช่ไหมเขามี Lactate Threshold ที่สูงไงครับคือ Lactate Threshold เขาสูงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของ วี โอ ทู Max นะฮะคือเขาสามารถที่จะฝึกให้ Lactate Threshold เนี่ยมันขึ้นไป จนใกล้กับตัว วี โอ ทู Max มากๆนะครับเราอย่างดูอย่างนักวิ่งในระดับโลกนะฮะเราเขาวิ่งเร็วมากๆเลยนะวิ่งเร็วเพื่อที่จะแบบ ทำความเร็วทำ ระยะทาง มาราธอนให้ได้เร็วที่สุดสองชั่วโมงนิดๆสองชั่วโมงสิบ สองชั่วโมงห้าอะไรเงี้ยคือเร็วมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เขาเร่งขึ้นอีกแค่นิดเดียวอ่ะเร่งขึ้นอีกแค่นิดเดียวจากเพจสาม ไปเป็นสองห้าเก้า สองห้าแปด สองห้าเจ็ดแถวๆเนี้ยแค่นิดเดียวเป็นวิเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะก้าวข้ามไปสู่ สูงกว่า Lactate Threshold ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาฝึกมาแบบใกล้กันมากเลย ส่วนเราน่ะมันไกลมากนะฮะอย่างเช่นเราเราฝึก threshold อยู่ที่ pace สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามแถวๆนี้ใช่ไหมครับ วี โอ ทู Max ของผมเนี้ยมันอยู่สาม สามกลางๆเลยสาม สี่ สาม ห้าอย่างเงี้ยใช่ไหมทำไม Lactate Threshold กับ วี โอ ทู Max ทำไมมันถึงห่างกันอย่างเลย ของผมอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเรายังยังต้องฝึกให้มันขยับเข้าไปหากันได้อีกมากๆนะครับการฝึกให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในความเข้มสูงๆโดยที่ไม่สร้างกรดแลคติกนะครับ ก็คือการฝึก tempo นั่นเองใช่ไหมฮะเพื่ออะไรนะครับหนึ่งถ้าดูตามภาพนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะครับก็คือเพิ่มไมโตคอนเดรีย เพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียแล้วก็เพิ่มขนาดของไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียคืออะไรนะครับไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นองค์ประกอบเล็กๆอยู่ในเซลล์กล้ามเนื้อทุกเซลล์นะครับเพื่อที่จะเป็นโรงไฟฟ้าเรานึกภาพว่าเป็นโรงไฟฟ้าเพื่อที่จะสร้างพลังงานให้เรานะฮะอ่าโอเคเราต้องมีโรงไฟฟ้าเยอะๆโรงไฟฟ้ามันก็จะต้องใหญ่ๆใช่ไหมครับอ่าข้อสองก็คือเราเพิ่มเอนไซม์เอนไซม์ที่จะทำให้เกิดระบบแอโรบิกในเซลล์นะระบบการหายใจ ในระดับเซลล์เนี่ยมันจะต้องมีเอนไซม์เข้าไปช่วยนะครับถ้าเกิดว่าเรา ฝึกบ่อยๆฝึก tempo บ่อยๆฝึกให้มีกรดแลคติกบ่อยๆเนี่ยมันก็จะต้องเคลียร์บ่อยๆใช่ไหมมันต้องเคลียร์บ่อยๆมันก็เลยมีเอนไซม์มาช่วยเคลียร์บ่อยๆนะฮะมีอุปกรณ์มาช่วยเคลียร์บ่อยๆโอเคนะฮะข้อที่สามก็คือเพิ่มเส้นเลือดฝอย ในกล้ามเนื้อ อันนี้ชัดเจนนะเพราะว่าเราฝึกบ่อย เราวิ่งที่ตรง tempo เนี่ยตรง threshold เนี่ยใช่ไหมวิ่งบ่อยๆเข้า มันก็เก่งขึ้นกล้ามเนื้อมันก็เก่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สาม อย่างนี้นะครับ สาม อย่างนี้หลักๆ จะทำให้ threshold ของเรา lactate threshold ของเราเนี่ยมันดีดสูงขึ้นในเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้กับ วี โอ ทู max มากขึ้นนะครับ แข็งขึ้นเป็นสปริงที่แข็งขึ้นขึ้นไปความเร็วทำความเร็วขึ้นไปใกล้ๆ threshold แล้วก็ยังไม่เกินนะฮะแล้วก็ลงมา อันนี้คือนักวิ่งมาราธอนนะครับ นักวิ่งมาราธอนคือต้องต่ำกว่า threshold นะครับ แต่นักวิ่งในระยะอื่นเขาอาจจะวิ่งสูงกว่า lactate threshold ได้ คนละอย่างกันนะห้าโลสิบโล half marathon อย่างเงี้ย คนละแผนกันตัวเนี้ยแต่นักวิ่งมาราธอนจะต้องอยู่ใต้ lactate threshold เพราะว่าเรา เราก่อนวิ่งกับหลังวิ่งเนี่ยเราจะมีกรดแลคติกเนี่ย ต่างกันไม่มากในในเลือดนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะวิ่งไม่จบนะฮะไม่งั้นเราจะวิ่งแบบ ไปแล้วก็ล้าก่อน เมื่อยล้าก่อนอ่าใครที่ใครเคยเป็นหลายๆเพื่อนหลายๆคนอาจจะเคยเป็นคือวิ่งไปแล้วประมาณ ใส่ไปโอ้โหวิ่งเร็วเอาเร็วไว้ก่อนว่ะเดี๋ยวตอนหลังค่อยแบบ ค่อยค่อยไปเก็บเอาละกันตอนแรกเนี่ยขอเก็บระยะก่อนตอนหลังก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่รอด <laughs> ไม่รอดสักรายนะครับเราจะต้องรู้ว่า lactate threshold ของเราเนี่ยมันคือ pace อะไร นะฮะเบื้องต้น pace อะไรแล้วเราวิ่งไปได้จนจบในระยะ ในระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ได้ได้จริงที่ pace นี้ ข้อที่สามนะครับก็คือ มีปริมาณของไกลโคเจนนะครับในร่างกายในกล้ามเนื้อแล้วก็ในตับเนี่ย สูงเพียงพอนะฮะก็คือเก็บกักได้เยอะเต็มที่นะฮะแล้วก็ฝึกการใช้ไขมันเป็นพลังงานเป็นหลักนะครับนี่เราจะพูดถึงเรื่องของกำแพงกำแพง เป็นภาพกำแพงใหญ่ๆนะครับ เราวิ่งมาราธอนไปเราก็จะเจอกับกำแพงใช่ไหมที่เราเคยได้ยิน the wall นะฮะที่กิโลเมตรที่สามสิบบ้างสามสิบสองบ้างสามสิบห้าบ้างสามสิบเจ็ดบ้าง สี่สิบบ้างอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโอ้ฉันเจอกำแพงฉันจะต้องชนกำแพงแน่ๆเลยฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะฮะคือตรงนี้แหละก็คือกำแพงที่เราพูดถึงก็คือว่าไกลโคเจนนะมันหมด ไกลโคเจนนะมันมีจำกัดนะฮะมีอยู่ประมาณหนึ่ง ประมาณสมมุติว่า สองพัน แคลสมมุตินะฮะคือถ้าเราใช้หมดเนี่ยมันหมดมันก็คือหมดเลยนะเครื่องดับนะครับ เอาหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่ไปใช้ไขมันต่อล่ะมันไม่ไหวนะร่างกายมันจะคือ hit the wall ก็คือว่ามันหมดแล้วมันจะไม่ไหวแล้วตัวนี้คือห้ามหมด ขั้นแรกก็คือห้ามหมดถ้าเกิดว่าคิดว่ามันน่าจะหมดแน่ๆช่วงแรกเราต้องใช้ไขมันก่อนหลักการมันมีแค่นั้นนะครับเราก็ใช้ไขมันไปก่อนเราจะทำยังไงล่ะเราจะฝึกใช้ไขมันไปก่อนได้ยังไงถ้าเราออกเร็วแล้วมันไป anaerobic หรือมันไปโซนสูงๆเร็วๆไกลโคเจนมันก็จะต้องหมดก่อนแน่นอนนะครับ ใช่ไหม เราต้องออกใน pace ที่เราวิ่งได้ ด้วยพลังงานจากไขมัน ทีนี้เราจะฝึกยังไงนะเราจะฝึกให้ใช้ไขมันได้เก่งยังไงนะครับแผนการฝึกของผมเนี่ย ปกติแล้วผมจะฝึกแบบ empty นะก็คือตอนเช้าผมตื่นมาผมก็จะไปวิ่งแบบทำ ไอ เอฟ อันนี้มันก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่คนนะครับ คือบทฝึกตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน แต่ของผมผมแชร์ให้ฟังก่อนนะ ก็คือผม ไอ ไอ เอฟ เนี่ยผมผมอดมาตั้งแต่สองทุ่มตื่นมาตีห้าผมก็เตรียมตัวออกไปวิ่งนะครับ วิ่งทั้งๆที่ยังไม่ได้กินอะไรนะ ก็กินน้ำนิดหน่อยแล้วก็ออกไปวิ่ง แต่ว่าประเด็นก็คือว่าไม่ใช่ว่าวิ่งไปสบายๆ นั่นก็คือการฝึก fat utilization ไม่ใช่นะครับ ก็คือ เราเราวิ่งไปสบายๆก็จริง แต่มันจะต้องมีช่วงที่เราจะต้องวิ่งใน pace ประมาณ pace marathon เป้าหมายด้วยนะ อันนี้เป็นสูตรผมนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ pace marathon เป้าหมายเข้าไปด้วยในช่วงที่เรา empty แล้วช่วงที่เรายังท้องว่างอยู่เนี่ย คือไกลโคเจนในร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีมันหมดจากการแบบใช้ตอนนอนยังไม่ได้เติมเข้าไปอะไรเงี้ย คือมันพร่องไปเยอะทั้งในกล้ามเนื้อแล้วก็ในตับ เพราะว่าเราวิ่งไปประมาณหนึ่งสมมติผมวิ่ง สิบ กิโล ผมวิ่ง สาม โลแรกสบายๆ จากที่เรา warm เสร็จแล้วเราวิ่งช่วงกลางที่ pace marathon ปุ๊บ มันก็จะเหนื่อยขึ้นมานะ เหนื่อยประมาณหนึ่งเลย ร่างกายมันแบบเมื่อยล้าประมาณหนึ่ง เพราะว่ามันมันมันไม่ค่อยมีพลังงาน แต่ว่าร่างกายมันก็ได้ฝึกว่า เออโอเค ตอนนี้ที่ pace เนี้ย ผมอาจจะต้องใช้ร่างกายของผมรู้แล้วว่าผมจะต้องใช้ ไขมันนะ เออ อ่ะ โอเค เนี่ยก็คือการฝึกนะฮะ ฝึกให้ร่างกายเราเนี่ย ฝึกใช้ไขมันใน pace เป้าหมายตั้งแต่แรกๆ เพื่อที่จะไม่ให้มันเจอกำแพง อ่ะ คือการเจอกำแพงก็คือไกลโคเจนหมดใช่ไหมอ่า มันยังไม่หมดไง กำแพงก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปจาก สามสิบ โลไปเป็น สามสิบห้า โล เอาวิ่งไป เออ เหมือนอย่างผมวิ่งที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ย สามสิบห้า โล อ้าว ยังไม่ชนกำแพงไง ยังไม่รู้สึกอะไรเลย ยังได้อยู่ ขายังไม่ล้า ไป สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า อ้าว ไม่เจออะไรเลย ยังได้ไปเรื่อยๆนะ แต่ pace ตกลง อ่ะ มันร้อนมันอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าขาไม่ล้า ไม่เป็นตะคริว ไม่เหนื่อย ไม่หมดอ่ะ ยังไม่หมด <laughs> รู้สึกว่ายังไม่หมด พอไปกิโลที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อ่ะ อันนี้นะ เริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดจริงๆแล้ว เริ่มแบบ เออ จะไม่ไหวเหมือนกันแล้วนะ อะไรเงี้ย ก็คือวอลกำแพงมันมันใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แต่ว่าเราจะทำยังไงให้กำแพงของเรามันถอยไปจนเลยเส้น finish line ออกไปนะครับ ทำให้เรารอดจากการชนกำแพงนั่นเองนะฮะ เรื่องที่สี่นะครับก็คือเรื่องของ running economy นะ ถ้าเกิดว่าเรา พูดถึงรถสองคันนะฮะ รถสองคันที่จะต้องวิ่งที่ความเร็วเท่ากัน คันหนึ่งเนี่ยมีเครื่องยนต์ที่กินน้ำมันนะ อีกคันหนึ่งเครื่องยนต์เนี่ยประหยัดน้ำมัน ถ้าเกิดว่าวิ่งที่ความเร็วเท่ากันใช่ไหมฮะ วิ่งไปเนี่ย เบิ่งไปใครน้ำมันหมดก่อน คันที่น้ำมันคันที่กินน้ำมันก็คือน้ำมันก็หมดก่อนนะก็คือ ร่างกายก็คือเหมือนกันนะครับระบบของการ ใช้พลังงานของร่างกายเราเนี่ยในนักวิ่งแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกันนะฮะต่อให้เราเนี่ยรูปร่างร่างร่างกายเนี่ยคล้ายกันแค่ไหนนะครับ สูงสูงเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน วิ่งเท่าๆกันคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแต่ว่าอีกคนหนึ่งคือเครื่องยนต์เขาดีกว่านะครับเขาก็ประหยัดประหยัด กว่าประหยัดอะไรนะฮะประหยัดกว่านี่ประหยัดอะไรประหยัดน้ำมันเหมือนรถ ร่างกายของเราก็คือจริงๆเราก็คือเรื่องของออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนี่ยหายใจเข้าไปเนี่ยเท่าๆกันนะครับแต่ว่าดูดซึมเข้าไปในเลือดเนี่ยต่างกันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก ตัวของข้อหนึ่งเป็นหลักเลยนะครับข้อหนึ่งก็คือในในส่วนของกล้ามเนื้อนี่แหละนะกล้ามเนื้อกระตุกช้ากับกล้ามเนื้อกระตุกเร็วเนี่ยกล้ามเนื้อกระตุกช้าเนี่ย มีเยอะกว่าก็จะทำให้ตัวของ การดูดซึมพวกนี้ดีกว่าด้วยนะครับการนำไปใช้เป็นพลังงานในการวิ่งก็เลยดีกว่าด้วยในเวลาเดียวกันนะครับตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันสำคัญกว่ามันเป็นเรื่องที่ควรที่จะมาพูดก่อนในเรื่องของ ฟอร์มท่าวิ่งหรือว่า ชีวกลศาสตร์ก็คือ biomechanics ของการวิ่งนะครับเช่นท่าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงระยะก้าวเท่าไหร่ความเร็วของรอบขาอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยพวกนั้นนะมันเป็นเรื่องตามหลังมานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญ เท่ากับตัวของกล้ามเนื้อเลยนะฮะตัวของกล้ามเนื้อหรือว่าตัวของระบบ endurance ที่เราสร้างขึ้นมาในระบบกล้ามเนื้อนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะวิ่งให้ประหยัดพลังงานในเบื้องต้นในตอนแรกๆนะครับสำหรับนักวิ่งมาราธอนนะในมุมมองของผมคือ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับท่าทางอะไรเลยนะเพราะเราจะเปิดศึกหลายด้านมากเกินไปนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะฮะว่าถ้าเราเด้งตัวมากไปก้าวสั้นไปก้าวยาวไป ก้าวอย่างนั้นอย่างนี้ท่าอย่างนั้นอย่างนี้ลงเท้าหนักไปเบาไปซ้ายขวาไม่เท่ากันหรืออะไรด้วยเครื่องวัดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับเรามาแก้แล้วมันจะไม่เชื่อมโยงกันแล้วมันจะไม่ส่งผลผลกระทบภาพรวมต่อท่าวิ่งต่อการวิ่งของเราจริงๆนะครับมันส่งผลกระทบแน่นอนครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่มันจะไม่ส่งผลสมมติว่าเราจะต้องฝึก ฝึกแล้วมันก็เลยความสำคัญจริงๆมันก็เลยถูกมองข้ามไปนั่นก็คือจริงๆแล้วเราควรที่จะไปฝึกในเรื่องของการประหยัดพลังงานโดยโดยของตัวของเครื่องยนต์จริงๆนั่นก็คือระบบเผาผลาญของตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบเลือดต่างๆนะฮะที่เราพูดถึงนี่แหละในระดับเซลล์ของกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บระยะการวิ่งให้แบบ วิ่งให้สนุกสนานวิ่งไปเรื่อยๆ สร้างกล้ามเนื้อให้มันกล้ามเนื้อกระตุกกระตุกเร็วประเภท A มันทำตัวคล้ายๆกับตัวกระตุกช้าให้มันได้อะไรเงี้ยพวกนี้มันสำคัญกว่ามากแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อกระตุกช้าเนี่ย มันดีพอหรือยัง มันดีพอหรือยังสำหรับการวิ่งระยะไกลสำหรับการวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ย อันนี้สำคัญกว่าในเรื่องของความประหยัดนะฮะ ในเรื่องข้อสี่คือเรื่องของความประหยัดเนี่ยสำคัญกว่าที่จะไปปรับท่าทางเพื่อที่จะให้วิ่งได้ประหยัดพลังงาน อันนั้นมันเป็นเรื่องรอง หลังจากนั้นเนี่ยที่เราฝึกมาแล้วร่างกายมันถึงจุดหนึ่งแล้วว่าเออเราเรามีความฟิตพอเราแข็งแรงพอแล้วในระดับกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ type A ก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นแบบกระตุกช้าซะเยอะแล้วอะไรเงี้ย เราค่อยแบบเสริมเรื่องของ การดิวการอะไรเข้าไปเพิ่มเติมอันนั้นเข้ามาช่วยด้วยให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าไม่ให้ดิวหรือว่าไม่ให้ฝึก แต่ว่าแค่อยากจะให้โฟกัสในเรื่องของการ วิ่งนะฮะให้อยู่กับการวิ่ง เพราะเราเป็นนักวิ่งมาราธอน มันไม่เหมือนระยะอื่นๆใช่ไหมฮะนักวิ่งมาราธอนระยะมาราธอนคือมันไกลไงเราต้องอยู่กับการวิ่งให้ได้นานๆด้วยนะครับ มันจะได้ประโยชน์หลายทางนะฮะ อันนี้คือพอจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ควรจะมีโค้ชนะครับในตำแหน่งนี้ในเรื่องนี้ควรจะมีโค้ชนะคอยดูให้ เรื่องท่าต่างๆ เรื่องการดิวเรื่องอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมข้อที่ห้าที่นักวิ่งมาราธอนเนี่ยจะต้องมีใช่ในร่างกาย วี โอ ทู Max สูงสูง แต่จะสูงแค่ไหนใช่ไหมคำว่า วี โอ ทู Max เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เป็นเป็นแบบเหมือนเรื่องลี้ลับนะเป็นค่าที่แบบประหลาดนะที่ใช้เทียบกันแข่งกันในระหว่าง นักวิ่งคนนี้กับคนนี้เอามาอวดกันหรืออะไรเป็นตัวเลขที่แบบ ฉันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันเอาไปใช้อะไรเหรอ วี โอ ทู Max ทำไมต้องเยอะอะไรเงี้ยคือเพื่อนๆก็จะยังสงสัยอยู่ผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆคร่าวๆนะครับว่าค่า วี โอ ทู Max เนี่ยมันเป็นค่าของการแบบค่าการดูดดูดซึมตัวของออกซิเจนแหละเข้าไปในเลือดนั่นแหละนะฮะคือการหายใจเข้าไปทีนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าค่าตัวนี้สูงเนี่ยถ้าเราหายใจเข้าไปทีนึงเนี่ย คือออกซิเจนที่เราได้ไปเนี่ยมันจะไปสู่ทุกเซลล์ของเราเนี่ยได้ดีกว่าคนอื่นถ้าค่าตัวนี้สูงนะเข้าใจนะคือเราหายใจเท่าเดิมแหละ เท่าเดิมกับเมื่อแบบเดือนที่แล้วหรือสามเดือนที่แล้วแต่ถ้าเราฝึกมาดีเนี่ยการหายใจแค่ครั้งเดียวของเราโดยที่ไม่ต้องเทียบกับใครนะเทียบกับตัวเราเองเนี่ยหายใจเข้าไปเนี่ยทีเดียวเนี่ย มันจะได้เยอะขึ้นมันจะได้ออกซิเจนเยอะขึ้นนะครับนี่ก็คือค่า วี โอ ทู Max สูงขึ้นนะครับปัจจัยที่จะทำให้ค่า วี โอ ทู Max สูงขึ้นมีหลายอย่างนะมีหลายๆอย่างเลยนะ จริงๆก็เกิดจากการฝึกฝนในระดับ ความเร็วสูงๆหายใจหัวใจเต้นเร็วๆบ่อยๆอันนี้คือสิ่งที่เป็น common sense ที่เพื่อนๆเนี่ยรู้นะครับเช่นการลงคอร์ด interval การวิ่ง tempo แบบเร็วๆสั้นๆแล้วก็การฝึกวิ่งแบบ สไตล์สั้นๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ค่า วี โอ ทู Max เนี่ยสูงขึ้นได้นะอ่ะแล้วมันจะสูงขึ้นจากอะไรล่ะ ใช่ไหมอันเนี้ยเราเราก็ยังไม่ค่อยได้ทำความเข้าใจกันถ้าเรา มาดูที่ภาพของหัวใจนะครับภาพของหัวใจหัวใจของเราเนี่ยจะมีอยู่สี่ห้อง คือห้องห้องด้านด้านซ้ายเนี่ยคือหัวใจ เขาเรียกว่า ภาพเนี่ยมันเห็นด้านซ้ายเนี่ยจริงๆมันคือห้องขวาใช่ไหม ขวาบนกับขวาล่างนะฮะตัวนี้เนี่ยรับเลือดมาจากร่างกายเสร็จแล้วก็ส่งเลือดไปที่ปอดนะครับเพื่อที่จะไปฟอกอากาศนะฮะสมมติว่าเราเคยดูการ์ตูนด้วยการ์ตูนการ์ตูนเรื่องร่างกายของฉันนะไม่ได้ดำก็คือว่ายังไม่มีออกซิเจนอ่ะก็คือจะเดินทางไปที่ปอดเพื่อที่จะ ไปเอาออกซิเจนใช่ไหมครับตัวของเม็ดเลือดเนี่ยก็ต้องกลับมาที่หัวใจก่อนเสร็จแล้วก็ไปที่ปอดไปฟอกตัวสะอาดกลับมาแล้วก็มีมีออกซิเจนติดอยู่ตามตัวแล้วนะฮะอยู่ตรง ตะกร้าด้านหลังเสร็จแล้วก็มาที่หัวใจห้องล่างซ้ายแล้วก็ถูกสูบฉีดด้วยหัวใจห้องล่างซ้ายพุบไปแล้วก็ไปสู่ร่างกายทุกๆส่วนถ้าเราฝึกที่ความเร็วสูงๆทำให้ heart rate เนี่ยสูงพอนะครับอาจจะไม่สูงไปนะ แล้วก็ไม่ช้าเกินไปคือตัวนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง มีโค้ชมีคนคอยดูแลด้วยนะครับว่า heart rate ควรที่จะเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะฝึก วี โอ ทู Max นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้หัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยบีบบีบทีเดียวเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพสูงนะฮะคือเวลาเราหัวใจห้องล่างซ้ายบีบทีนึงเนี่ยมันก็จะส่งเลือดเนี่ยเป็นปริมาณ สูงๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเราทั้งหมดใช่ไหมครับก็รับเลือดมาใหม่จากปอดแล้วก็สูบไปรับเลือดมาใหม่แล้วก็สูบออกไปใช่ไหมสูบกลับมาที่ ตัว หัวใจด้านขวาเสร็จห้องล่างซ้ายเอาไปฟอกเสร็จมาห้องล่างซ้ายก็สูบไปต่ออะไรเงี้ย คือตัวปริมาณของเลือดตัวนี้คือ blood stroke นะครับ blood stroke เนี่ยมันจะมีปริมาณที่ เยอะๆเนี่ยมันก็คือดีนั่นแหละมันก็จะได้ไปออกซิเจนมันจะได้ไปสู่ร่างกายได้ดีทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีระบบเส้นเลือดฝอยที่ไม่ดีระบบเส้นเลือดฝอยน้อยเกินไปอย่างเงี้ย มันก็มันก็ไม่ได้ทำให้เลือดเนี่ยมันจะไปได้มันไม่มีทางให้มันไปไงเข้าใจไหมฮะก็คือเราจะต้องฝึกร่างกายวิ่งไปด้วยฝึกวิ่งฝึกอะไรบ่อยๆทั้งแบบวิ่งช้าทั้งแบบวิ่งเร็วเนี่ยมันถึงจะ วี โอ ทู Max ถึงจะสูงขึ้นนะฮะคือมันจะต้องสอดคล้องกันไม่ใช่ว่าจะวิ่งแต่เร็วอย่างเดียวแล้วมัน วี โอ ทู Max มันจะขึ้นเราจะขึ้นไปเพื่ออะไรใช่ไหมฮะขึ้นไปเพื่ออะไรอีกมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นการถ้าเกิดว่าเราฝึก วี โอ ทู Max นะครับก็คือเน้นการฝึก blood stroke คือฝึกหัวใจเนี่ยให้มันสูบฉีดเลือดให้มันได้ประสิทธิภาพสูงเสร็จแล้วยังมีเลือดเหลือค้างน้อยมีเลือดเหลือค้างในในหัวใจน้อยเพื่อที่จะรับเข้ามาได้เพิ่มได้ได้ได้ดีขึ้นคือพูดง่ายๆก็คือว่าฝึกหัวใจให้เก่งขึ้นแต่ว่าการฝึกหัวใจให้เก่งขึ้นมันจะต้องมีระบบเลือดทั้งร่างกายเนี่ยดีด้วยสอดคล้องกันมันเป็นระบบรวมนะครับระบบภาพรวมไม่ได้แค่ฝึกแค่หัวใจ แล้วก็จะทำให้ตัว วี โอ ทู Max เนี่ยสูงขึ้นมันไม่ใช่ว่าเราหายใจเข้าไปเสร็จแล้วมันคือเราหายใจถ้า วี โอ ทู Max สูงคือหายใจได้เยอะขึ้นมันไม่ใช่นะหายใจเท่าเดิมหายใจเท่าเท่าเดิมหายใจเข้าไป เท่าเดิมแต่ว่ามันเข้าไปแล้วมันได้ออกซิเจนเยอะขึ้น เข้าใจไหมครับ คือคิปโชเก้กับเราเนี่ยก็คือหายใจเท่ากันนี่แหละ เท่ากันเสร็จแล้วก็แต่เขาได้ออกซิเจนเข้าไปที่เลือดที่กล้ามเนื้อเขาเนี่ย เยอะกว่าเรา เพราะเขาฝึกมาเขาฝึกร่างกายเราตัวนี้ค่า วี โอ ทู max มันก็เลยสูงขึ้นแล้วมันก็ยังแตกต่างกันกับอายุเพศด้วยนะครับมันต้องแยกหลายอย่างเพศก็ต่างกันเพศหญิงก็จะต่ำกว่าชายอายุที่น้อยก็จะ มี วี โอ ทู max สูงกว่าคนที่อายุเยอะนะแล้วก็นักวิ่งที่เป็นนักวิ่งระยะสั้นๆนะครับเช่น ห้าพัน สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย คือระยะกลางอ่ะไม่ใช่ระยะไกลอ่ะระยะกลางกลางไปหาไปหาไกลต้นๆช่วงห้าโลสิบโลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี วี โอ ทู max สูงกว่าพวกนักวิ่งมาราธอนหรือว่า half marathon หรือว่า ultra นะฮะคือพวกที่แบบวิ่งไกลๆเขาก็ไม่ต้องใช้ วี โอ ทู max สูงๆนะเออแต่ว่ามันต้อง วี โอ ทู max มันก็ต้องสูงแต่มันไม่ต้องสูงมากการฝึกมาราธอนก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องฝึก วี โอ ทู max มากนักเพราะมันเสี่ยง นะมันมีประโยชน์อย่างอื่นมากกว่า ตัว วี โอ ทู max อยู่นั่นก็คือเรื่องของ endurance นะครับถ้าเกิดว่าเป็นนักวิ่งมาราธอนก็ไม่ต้องลงคอร์ดบ่อยๆในมุมมองผมนะเอออาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้ง เยอะไปก็สักสองอาทิตย์ครั้งก็พอนะครับรวมไปถึง tempo อะไรก็ไม่ใช่ tempo เร็วมาก tempo ก็ควรเป็น tempo ที่แบบเออเป็น tempo ของของมาราธอนอะของระยะมาราธอนนะอยู่ที่ไม่เกิน threshold หรืออยู่แถวแถว threshold นิดๆอะไรเงี้ยแถวแถวนั้นอะไม่ต้องไปเกินมากหรือว่า หรือว่าแบบ เร็วเกินไปเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่เราจะเก็บระยะไม่ได้นะครับอืมการเก็บระยะการวิ่งระยะ mileage สูงๆระยะไกลๆสำหรับมาราธอนมันก็ยังจำเป็นกว่าการฝึกวิ่งเร็วนั่นแหละนะก็ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเราเป็นนักวิ่งมาราธอนใช่ไหมครับข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของ การฟื้นฟู เราฝึกหนักเลยเราฝึกหนักเรามีบทฝึกที่หนักนะเรามีบทฝึกที่หนัก แล้วเราก็มีบทฝึกที่เบาสลับกันใช่ไหม เราฝึกวิ่งเร็วเราฝึกวิ่ง tempo เราฝึกวิ่งยาวใช่ไหมเป็นหลักๆสามอัน ถ้าเราฝึกแค่สามอันเนี้ย ถ้าเราฝึกแค่สามอันเนี้ย วิ่งเร็ว tempo แล้ววิ่งยาวแล้วก็ที่เหลือเราพักหมดเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าร่างกายเราจริงๆมันต้องการ active recovery active recovery คืออะไรนะครับก็คือการ ออกไปวิ่ง jog เบาๆหรือว่าการไปว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือว่าเล่นโยคะพิลาทิสหรือปีนเขาหรืออะไรก็ได้ที่เป็น cross training นะคือเป็นกีฬาอื่นนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะใช้วิธีการวิ่ง เวลาเราไปวิ่ง recovery เนี่ยเราชอบไปวิ่งหนักเกินไปหนักเกินไปก็คือว่า มันหนักมันหนักควรจะหนักในอยู่ในวันที่หนักใน session หลักของเราเช่นเราฝึกวิ่งยาวเราฝึกวิ่งยาวใช่ไหมเราก็ควรฝึกวิ่งยาวให้ได้ pace ที่มันเป็น pace เป้าหมาย pace ใกล้ๆเคียงกับ pace marathon ถ้าเกิดว่าเราไป recovery ก่อนหน้าวันวิ่งยาวหนักเกินไปวันวิ่งยาวเราก็วิ่งไม่ได้เร็วพอนั่นแหละเหมือนกันนะครับสำหรับวันที่ tempo หรือว่าเราจะทำ fartlek คือเราจะเพิ่มระบบของ Lactate Threshold ในข้อสองให้มันดีขึ้น เรากลับแบบบาดเจ็บหรือว่าแบบ ปวดเมื่อยขาจากการวันก่อนหน้านั้นที่เราไปวิ่ง moderate มาแบบไม่ได้พักพอ มันแบบมันมันมันต้องช้ากว่านั้นกินนอนดีอันนี้เราไม่พูดถึงอยู่แล้วนะคือมันมันเป็นเรื่องธรรมดา การที่เราฝึกฝนในระดับที่มันเป็น Advanced Marathoning นะครับก็คือการฝึกมาราธอนในระดับที่ละเอียดลงไปที่สูงขึ้นแล้วก็ ที่จริงจังขึ้นนะฮะไม่ได้แบบเป็นแบบเบื้องต้นนะสำหรับสำหรับเล่มนี้นะสำหรับเล่มนี้ที่คุยกันวันนี้ทั้งหมดนะฮะทั้งหกข้อ เลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ จริงจังเนาะ จริงจังไหม จริงจังนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆฟังเราจะรู้สึกยังไงนะครับกับเนื้อหาในวันนี้แต่ว่าตรงส่วนของผมคือผมมีความรู้สึกว่าผมผมผมอ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมีหลายๆอย่างที่ที่เราคิดไปอีกทางหนึ่งอะเราให้ความสำคัญไปอีกทางหนึ่งแต่ว่า ไอ้ไอ้ทางที่เราควรคิดอะจริงๆอะมันมันมันใกล้นิดเดียวเองมันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวนิดเดียวแต่เรามองข้ามไปแต่ส่วนที่แบบเราไปจริงจังกับมันมากเลยแต่มันมันต้องตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คืออยู่ในหนังสือเล่มนี้ซึ่งแบบมันทำให้เราเฉียบคมเฉียบขาดมากขึ้นในการฝึกฝนนะครับแต่นี่ก็คือเป็นแค่บทแรกนะที่มาเล่าให้ฟังนะมีบทอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ก็แต่คลิปมันจะยาวมากๆเลยเนาะ <laughs> วันนี้ก็เลย ขอพักไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรสงสัยมีอะไรแนะนำก็ตามช่องทางทางนี้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ